หมูหมักนมค่ะ สามชั้นหมักนมนะคะ สามชั้นหมักพริกไทยดำจ้า เนื้อแรงหมักพริกไทยดำนะคะ หมักบาร์บีคิวนะคะ จะมีพริกค่ะ นะคะ อันนี้หมักปาปริก้าค่ะ สามชั้นค่ะ ตับนะคะ ปลารอนนี่ค่ะ แมงกะพรุนนะคะ หมึกกรอบค่ะ หมึกบ้วงนะคะ สปายนาง หมึกบ้างจ้า หมึกหลอกไม้นะคะ โหนดมือค่ะ เส้นแก้วค่ะ มีปลากระตุ้นมันแข็งแตงนะคะ มีไส้กรอกค่ะ มีปูอาดนะคะทุกคน มีไส้ตันด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นตูหมูกระทะนะคะ ปรับราคาเป็นร้อยห้าเก้านะคะ แล้วก็มีผัก มีน้ำซุปแถมนะคะทุกคน นี่ค่ะ นะคะ อ้าว สามชั้นสไลด์ค่ะ อันนี้คือสามชั้นแทงนะคะ สามชั้นตอนค่ะ อันปรับ อันนี้เนื้อแรงนะคะ เนื้อแรงจะนี่สันคอ สันคอสไลด์นะคะ เนื้อแรงสไลด์ค่ะ คอหมูย่างค่ะทุกคน คอหมูย่างนะคะ อันนี้คือสันนอกจ้า สันนอกนะคะ แล้วก็สันในนะคะ ซี่โครงค่ะ ซี่โครงอ่อน กระดูกอ่อนนะคะ มีหางนะคะ แล้วก็มีลิ้นจ้า แล้วก็มีขาหมูหันนะคะ คากีก็มีค่ะ หน้ากากก็มีนะคะ มีไส้อ่อนค่ะทุกคน ไส้ตันนะคะ ไส้ใหญ่ค่ะ กระเพาะนะคะ ตับจ้า หมูบดนะคะ หมูบดค่อนข้างสวยมากนะคะ หมูบดสวยนะคะ มีกระดูกเล้งนะคะ โลสามสิบห้าค่ะ เนื้อเยอะมากนะคะทุกคน เศษเนื้อโลร้อยสิบบาทนะคะทุกคน ไก่ก็มีนะคะ มีสะโพก มีอก มีปีกปลาย ปีกบนนะคะทุกคนตามป้ายก็ได้ค่ะ ราคานะคะ ราคาตามป้ายเลยจ้า มีหมูยอนะคะทุกคน มีหลายอย่างเลยจ้า จ้อปูจ้อไก่นะคะ หมูกระเทียมก็มีจ้าทุกคน แล้วก็มีปูอาดนะคะ มีลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ หลายอย่างเลยค่ะ กุนเชียงก็มีค่ะทุกคน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อร่อยค่ะ มีหลากหลายมากค่ะ